สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator ในคลิปนี้นะ ผมจะพาทุกคนไปทำ ดาบใหม่ ซึ่งมีอยู่2อัน เป็นแบบว่าเป็น อัปเดตใหม่นะครับ เป็นภารกิจหาดาบ ซึ่ง นี่มันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้ว ก็จะมีอยู่2ดาบ ก็คือดาบของ ซามูไรอ่ะ แล้วก็ดาบของโซโลที่เป็น3ดาบนะ ก็ตรงนี้นะครับเป็น New Sword Main ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรแต่น่าจะหมายถึงว่า หากเราใช้ดาบโดยที่เราถอด ผลปีศาจแล้วก็ถอดปืนจะทำให้ดาบของเราแรงขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับ2ดาบที่เข้ามาใหม่หรือว่าได้ทุกดาบเลยนะ มี เรทใหม่เป็นเรท ของโซโล มี4ชุดใหม่แล้วก็มี2 New Quest ก็คือเป็น quest ที่เอาไว้หาดาบนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน quest ที่1กันเลย สำหรับ quest นี้นะผมคิดว่า เป็น quest ที่ง่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะพังฮาสาน เกาะลาวา ก็ตามผมมาเลย นี่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ นี่ แต่เรายังไม่ได้มีธุระกับตัวนี้นะครับ นี่เราขึ้นมาข้างบนนี้เรามีธุระกับตัวนี้ Firefox Style ก็ไปคุยก่อน ตอนแรกนะเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปหาดาบมาให้เขา ซึ่งก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะ อยู่ข้างล่างนี่เอง ก็คือตัวเขานั่นแหละ ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวระหว่างพูดไปก็อาจจะจำได้นะครับ ก็ให้เราตี จนได้ดาบมา2ดาบ ซึ่ง2ดาบนี้นะเป็นแบบว่า มันจะอยู่ในช่องไอเทมนะครับ นี่ซันคาคุ กับซันซุเกะ แล้วก็ drop ชุดอยู่2ชุดนะ พอเราได้ดาบ แล้วเราก็ขึ้นไปคุยกัน คุยต่อ เขาก็จะรวมดาบให้เรา เขาจะเอาไอเทมเมื่อกี้2อันที่ เราได้มาเอาไปนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราจ่ายตังค์ด้วยนะ อย่าลืมเตรียมตังค์ไว้ พอเราทำ quest เสร็จเราจะได้มา Firefox Sword เดี๋ยวผมลองใช้ skill ให้ดูนะ ดาบก็จะเป็น2ดาบ ปลอกดาบจะเป็นไฟไฟ ซึ่งแน่นอน skill ก็ต้องเป็นไฟ skill 1 2 อันนี้จะ ให้ดู ลักษณะของ skill เฉยๆนะครับ ไม่ได้ ให้ดูความแรงนะ ผมไม่ได้เปิดฮาคิ ก็ skill รุนแรงแล้ว รู้สึก lag เลยล่ะ มีทั้งหมด 5 skill นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ดาบใหม่แบบที่ 1 มาที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไป quest ต่อไปนั่นก็คือ ที่ Rose Kingdom ซึ่งผมเตรียมเรือไว้แล้ว ไปกัน ผมเล็งแป๊บนึงนะ นี่ขนาดผมเล็งแล้วนะ <laughs> โอเค งั้นก็ขี่เรือไปกันครับ ขอโทษทีนะ skill ขับเรือเป็นศูนย์นะ ไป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  ไปที่ Rose Kingdom นะครับ จะมีคนให้ quest เราอยู่ คนให้ quest เราก็คือ โซโลนั่นเอง นักดาบ อันดับที่เท่าไหร่ของโลกไม่รู้ ก็เป็นการขี่เรือที่เท่ดีนะ ไม่เก็บดาบซะด้วย มาถึงแล้วก็ไปกันเลย อยู่ท้ายเกาะเลยนะ เดี๋ยวผมขอแวะซื้อผลแป๊บ อ๋อ ไม่ได้เลยอีก16นาที งั้นก็ไปกัน อยู่ท้ายเกาะเลยนะครับ มาถึงแล้วก็มาคุยกับรอน แฮ่เราเล่นไม่ใช่หรอก นี่บอกแล้วว่าคุยกับโซโล นี่ เข้าไปคุยเลยครับ ลองอ่านดูนะ แต่ที่รู้ก็คือเขาบอกว่าให้ไปตี เจ้าทะเล Sea Serpent ให้ตามหา3ดาบของเขา นี่ซึ่งการตีเจ้าทะเลผมไม่แน่ใจว่า drop ดาบหรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่ได้ drop เลย ยอมรับตรงนี้เลยคือที่มาทำคลิปนี้คือ ได้รับความรู้จากคนที่เขาทำสำเร็จแล้วอะ คือตอนนี้ผมทำไม่ได้นะ ยากมาก ตีเจ้าทะเลนะครับ จะได้โลโลแฟรก เมนต์หรอ อ่านผิดต้อง ขออภัย อ่านผิดตลอดนะ ก็แล้วเราจะใช้โลโลแฟรกเมนต์ในการลง raid ครับที่ Amazon Lily ก็คือจุดที่เอาไว้ลง raid ใหม่นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ไปสิ มาแล้วผมมาแล้วที่เกาะอเมซอนลิลี่เดี๋ยวมาดู อันนี้ผมจะไม่ได้ลงไว้ให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดออกไปเซิร์ฟอื่น ก็นี่ครับ โลโรบอส raid หรือว่าพิมพ์หาก็ได้นี่ ก็ลง raid นะ สิ่งที่จะ drop ก็มี ดาบ 3 ชิ้นเมื่อกี้แหละที่เขาให้หา ดาบ 3 ชิ้นเพื่อนำไปรวมกันครับ แล้วก็จะ drop เป็น essence โรโร essence แล้วก็ยัง drop ชุดด้วยนะที่ผมใส่ตรงนี้มี 2 ชิ้นครับ ระดับตำนานกรอบแดง ก็พอได้ 3 ดาบเสร็จแล้วใช่ไหม คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยนะ ก็เป็น quest ที่2เขาจะให้เราใช้ดาบตรงนี้ 3 ดาบ ที่เราอัปเกรดมาแล้วอ่ะ 3 ดาบ V2 อ่ะ ไล่ kill monster ที่อยู่ในโลก3 ในทะเลที่3เนี่ยให้ครบ 500 ตัวครับ ก็จะเป็น quest ที่2เนาะก็เสร็จไป ต่อไป quest ที่3 ก็คือให้เรา เก็บเจ้าตัวนี้ essence ของ โซโลนะ ให้ครบ 20 อัน แล้วเอาไปให้เขา แล้ว quest สุดท้ายเราก็น่าจะต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ 3 ดาบแบบใหม่มา ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ อย่าลืมถอดผลปีศาจกับปืนด้วยล่ะ เพราะว่าจะแรงขึ้นอีกเท่าตัวเลยมั้ง ไม่แน่ใจ ผมฟังจากเขามา <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย